เห็ดไข่เด้อนี่ ไข่ อันนี้จะยำ อันนี้ใส่น้ำพริก ผักขา
ใส่น้ำพริก
ใส่น้ำพริก เห็ดไข่เด้อ เห็ดด่าน ผักโสม ผักละ จีมันครับ นี่จี จีเห็ดไข่ครับ นี่ครับ จีไข่ ดอกใหญ่ครับ จะใส่น้ำพริกกับต้มมะเขือนี่ครับ ต้มมะเขือนี่ กับผักละนี่ ลวกผักละ คอยติดตาม น้ำพริกเห็ดด่านเด้อ นี่จะแกงใส่นี่ครับ ใบผักอีเลิศ ผักละ ครับ ตัวนี้เราจะห่อหมก อบไว้หนึ่งคืนครับ ให้มันหอมๆ แล้วก็เราจะมาใส่เคี่ยงอบเลย ใส่เคี่ยงอบหอมๆ ตำใส่น้ำพริกดิบครับ อันนี้เราจะไปแกงครับ แกงสูตรอีสาน สูตรยายแดงเด้อวันนี้ หมก มีแต่จีครับ นี่แกงแซ่บๆ แกงถ้วยหนึ่งก็พอ นี่ใส่ผักอีเลิศ ผักสดๆ ก็ใส่ประมาณนี้แหละ ประมาณนี้แหละ วันนี้แกงแซ่บๆเด้อวันนี้สูตรยายแดง
เอาแต่ยอดมันใส่
เอาแต่ยอดใส่นั่นน่ะ ผักขา งามๆผักงามๆผักพื้นบ้าน ชอบกินผักใส่ผักหลายๆเด้อนี่ ปลอดภัยปลอดโรค เมาแล้วครับนี่ครับ กินสองตายาย ได้สองถ้วยแล้วครับถ้วยใหญ่ๆกินจีมันครับวันนี้ ครับใส่ตะไคร้ ต่อไปก็ใส่ พริกดิบครับ
บ่อยาก
โขลกประหยัด ใส่พริกขี้หนูนี่ หอมๆ
จบเรียบร้อยเลยดิ
เอา ตามด้วยเนี่ยรสดี ผงชูรสรสนัว ที่ขาดไม่ได้ นะครับ น้ำปลาร้าต้มสุกอ้าวเรียบร้อยเลยนี่ ใส่เยอะเค็มเยอะ
ไม่บอก
ใส่ผักโสมนะครับ
ให้มันสุกดีๆก่อนจังใส่ก็บ่เป็น
สุกแล้ว
ถ้านี่เดี๋ยวก็เบียอีกก็ยังแบบมัน
โอ
เฮ็ดอันนั้นมันต้มแล้วนะ
้
มันบ่สุกดีน่ะกำลังเดือดนึงเนาะ
สุกเรียบร้อย หอมๆ เทดำเลย ดำเลย มาเด้อ ยำเห็ดเด้อ แซ่บๆ วันนี้ แกงเห็ด แกงจี่เห็ดด่าน นี่ใส่ผักสะอม ถ้าหากชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ และกดซับสไครบ์ให้ลุงพันธุ์ออนทัวร์ด้วยเด้อ เพื่อทำคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ลุงพันธุ์ออนทัวร์ขอคำว่าสวัสดีเด้อ
Be kind to one another.